ครับผมครับ ผมกัลย์ สุขวงศ์นะครับผมเป็นนักสะสม ซึ่งก็คือสะสมแสตมป์เหรียญแบงค์แล้วก็พวกหนังสือเก่าเอกสารเก่าครับผมโฟกก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับผมที่ทาง Eur-Seree ได้จัดประกวด ESC Challenge ขึ้นมาก็เลยทำให้ผมเนี่ยซึ่งแต่เดิมเนี่ยเคยจัดประกวดแสตมป์ก็เลยรู้สึกดีที่ว่าอยากจะมาจัดสิ่งสะสมอื่นๆในการให้เผยแพร่ให้คนทั่วไปได้รับรู้นะครับวันนี้ก็เลยได้จัดทำแผงเรื่องเกี่ยวกับไอ้มดแดงนะครับที่มาบุกเมืองไทยซึ่งมันก็จะเป็นสตอรี่ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าในยุคนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนเป็นเด็กก็คงจะจำถึงเรื่องมดแดงได้นะครับว่ามดแดงเนี่ยมีการฉายทางทีวีในเมืองไทยแล้วก็ทำให้เด็กในเมืองไทย ยุคนั้นเนี่ยตื่นตัวกันมากมีการ แปลงร่างมีการแสดงท่าทางของมดแดงในยุคในอดีตที่ผ่านมาในตอนวัยเด็กๆนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยจัด ในหนึ่งบอร์ดเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด16แผ่นก็คือจะจัดเรื่องที่ว่ามดแดงเนี่ยมัน มาถึงเมืองไทยได้ยังไงนะครับผมโดยการแนะนำว่าตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่ว่ามีสัตว์ประหลาดมีอะไรบุกมานะครับแล้วก็มดแดงแต่ละตัวเนี่ยเราก็แสดงให้เห็นว่า V1 V2 V3 V4 V5 เนี่ย มีความเป็นมายังไงเราก็เลยแสดงภาพให้เห็นว่าอย่างเช่น V2 มีแสตมป์เป็นรูป V2 เป็นยังไงลักษณะยังไงมีการขับ มอเตอร์ไซค์ยังไงนะครับมีเหรียญแล้วก็มีหนังสือซึ่งเป็นการ์ตูนที่ออกในยุคที่ทันกับ ตัวไอ้มดแดงตัวนั้นนะครับเป็นหนังสือการ์ตูนเก่าครับผมไล่มาจนถึง V1 ถึง V5 แล้วก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับว่า ในช่วงนั้นเนี่ยได้มีเกมมีการที่ว่าเอาไอ้มดแดงเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบของสินค้าเพื่อดึงดูดให้เด็กเนี่ย ไปซื้อสินค้าประเภทนั้นๆก็เลยมีการทำสลากไอ้มดแดงเพื่อให้เด็กเนี่ย ไปเล่นไปวางเงินเพื่อที่จะดึงสลากมาลุ้นโชคนะครับแล้วก็มีสมุดไอ้มดแดงซึ่งตอนนั้นออกมาเพื่อให้แบบ เด็กนักเรียนเนี่ยมาซื้อหรือมาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปใช้ในการสมุดไปการจดโน้ตนะครับแล้วสรุปสุดท้ายเนี่ยก็คือตอนท้ายสุดเนี่ยในช่วงนั้นที่มันดังมากเนี่ยก็จะได้ก็มีการที่นำหนังเรื่องไอ้มดแดงเนี่ยมาฉายอยู่ในเมืองไทยนะครับโดยมาพบกับหนุมานในเมืองไทยในตอนนั้นครับผมก็เลยทำเป็นหนังสือ ไอ้มดแดงพบหนุมานขึ้นมาโดยคุณสมโภชนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการตอนจบในชุดนั้นเนี่ยที่จบว่า ว่ามดแดงเนี่ย ได้มาร่วมมือกับหนุมานในการปราบเหล่าร้ายคิงดาร์กนะครับผมซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการจัดเริ่มแรกก็คือหวังว่าถ้ามีการจัดงาน ESC ครั้งต่อไปก็จะ ขยายหรือว่าก็จะเพิ่มเรื่องอื่นๆต่อไปให้มันครบกับซีรีส์ตรงนี้นะครับมดแดง ที่อยากเชิญชวนนักสะสมก็คือเท่าที่รู้ตอนนี้คือวงการนักสะสมเนี่ยค่อนข้างแพร่หลาย มีการสะสมหลายประเภทไม่จำเป็นเฉพาะว่าจะต้องเป็น stamp แบงค์หรือเหรียญอาจจะมีหนังสือเก่าอาจจะมีเอกสารเก่าหรือว่ามี หุ่นเก่าๆหรือตุ๊กตาเก่าๆเนี่ยเราก็สามารถมาจัดมาแสดง คืออยากให้ทุกคนมามีส่วนร่วมในตรงนี้ครับเพื่อให้แล้วก็มีการพบปะแลกเปลี่ยนกันของในเพื่อนนักสะสม เกิดมีการแลกเปลี่ยนมีการพูดคุยกันฮะอยากให้ทุกคนลองมาจัดดูอาจจะเป็นหัวข้ออื่นเรื่องอื่น ที่ตัวเราถนัดที่ตัวเราชอบครับผมอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานในครั้งนี้ครับผม